การย่อยเชิงเคมีของโปรตีนนะคะเกิดขึ้นในอวัยวะ2อวัยวะก็คือกระเพาะอาหารและลำไส้เล็กนะคะเรามาเริ่มที่กระเพาะอาหารกันก่อนโปรตีนเนี่ยพอลีเพปไทด์ขนาดใหญ่เนี่ยนะคะขนาด big เนี่ยจะถูกย่อยนะคะให้เป็นพอลีเพปไทด์ที่มีขนาดเล็กลงที่เล็กลงหรือว่าสั้นลงนะคะเกิดขึ้นโดยเอนไซม์ที่มีชื่อว่าคุณจะเขียนด้วยปากกาสีแดงนะเพปซิน แต่เอนไซม์เพปซินเนี่ยนะคะแรกเริ่มเดิมทีชื่อเต็มของมันก็คือเพปซิโนเจนคุณจะเขียนด้วยปากกาสีเขียวคือตอนแรกที่มันหลั่งออกมามันชื่อว่าเพปซิโนเจนค่ะซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ยังไม่พร้อมใช้งานหลังจากนั้นพอมันถูกกระตุ้นด้วยกรดที่หลั่งโดยกระเพาะอาหารก็คือกรดไฮโดรคลอริก HCl จากเปปซิโนเจนก็เปลี่ยนเป็นเปปซินเปปซินก็สามารถทำงานได้แล้วก็ไปย่อยโพลีเพปไทด์ที่มันใหญ่ให้เป็นโพลีเพปไทด์ที่มันเล็กลงนั่นเองตรงนี้ครูขอย่อลงนิดนึงเพราะว่าอะไรลำไส้เล็กนี้จะแบบมีความอลังการงานสร้างนิดนึงนะคะคราวนี้เรามาดูนะคะโพลีเพปไทด์ที่จะถูกย่อยต่อในลำไส้เล็กจะเป็นยังไงบ้างนะคะโพลีเพปไทด์ในลำไส้เล็กเนี่ยนะคะมันก็จะถูกย่อยนะคะให้เป็น เพปไทด์สายสั้นๆมันก็จะถูกย่อยเป็นเพปไทด์สายสั้นๆนี่ก็คือเช่นเพปไทด์ที่มีกรดอะมิโน2โมเลกุลเพปไทด์ที่มีกรดอะมิโน3โมเลกุลซึ่งเพปไทด์ที่มีกรดอะมิโน3โมเลกุลก็คือไตรแปลว่า3เนาะไตรเพปไทด์นะคะหรือเพปไทด์ที่มีกรดอะมิโน2โมเลกุลก็คือไดเพปไทด์แล้วบางทีก็อาจจะบังเอิญนะคะย่อยจนกระทั่งหลุดออกมาเป็นกรดอะมิโนเลยก็ได้นะคะถ้าเป็นกรดอะมิโนแล้วเนี่ยดูดซึมได้เลยแต่ถ้าเป็นไตรเพปไทด์หรือไดเพปไทด์เนี่ยยังดูดซึมไม่ได้คราวนี้คำถามคือเอนไซม์ที่อยู่ในกิจกรรมเนี้ยนะคะมีอะไรบ้างคำตอบก็คือนี่ค่ะมีอยู่ทั้งหมด3ตัว2ตัวนะคะขออภัยตัวแรกก็คือเอนไซม์ที่ชื่อว่าเมื่อกี้เราเจอเปปซินไปแล้วใช่ไหมคะในกระเพาะอาหารแต่ในลำไส้เล็กมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ชื่อคล้ายกันที่ชื่อว่าทริปซินทริปซินเนี่ยชื่อเต็มของมันก็คือชื่อในอดีตชาติของมันก็คือทริปซิโนเจนมาอีกแล้วนะคะซึ่งตอนที่มันเป็นทริปซิโนเจนเนี่ยมันยังคงไม่สามารถที่จะทำงานได้นะคะอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมทำงานถามว่ามันถูกกระตุ้นด้วยอะไรมันถูกกระตุ้นด้วยสารที่มีชื่อว่าเอนเทโรไคเนสที่มาจากลำไส้เล็กนะคะลูกศรนี้ก็คือเป็นตัวบอกว่าสารตัวนี้มากระตุ้นให้มัน active หรือทำงานได้เปลี่ยนมันจากทริปซิโนเจนเป็นทริปซินนั่นก็คือแอนเทโรไคเนสซึ่งในหนังสือบางเล่มก็บอกว่ามันเป็นฮอร์โมนนะคะจะมองว่าเป็นฮอร์โมนก็ได้คราวนี้นอกจากทริปซินแล้วนะคะ เอนไซม์ที่สามารถย่อยโพลีเพปไทด์ให้กลายเป็น3ตัวด้านล่างได้เนี่ยยังมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่ชื่อว่าไคโมทริปซินนะคะไคโมทริปซินซึ่งอดีตชาติมีชื่ออดีตชาติอีกแล้วนะคะไคโมทริปซินชื่ออดีตชาติชื่อตอนที่มันเป็นเอนไซม์ที่ยังไม่พร้อมทำงานก็คือไคโม ทริปซิโนเจนคำถามแล้วตัวไหนล่ะมากระตุ้นให้มันเปลี่ยนจากไคโมทริปซิโนเจนเป็นไคโมทริปซินคำตอบก็คือเอนไซม์ที่อยู่ข้างบนนะคะเอนไซม์ตัวที่อยู่ข้างบนน่ะตัวที่ชื่อว่าทริปซินนั่นแหละที่มาเปลี่ยนมันจากไคโมทริปซิโนเจนเป็นไคโมทริปซินตัวที่กระตุ้นมันก็คือทริปซินตัวที่สามารถย่อยโพลีเพปไทด์ให้หลุดออกมากลายเป็นกรดอะมิโนได้เลยเนี่ยนะคะตัวนั้นเนี่ยชื่อว่าคาร์บอกซีเพปทิเดสค่ะตัวที่สามารถทำให้มันหลุดออกมาเป็นกรดอะมิโนได้เลยเนี่ยนะคะก็คือคาร์บอกซีเพปทิเดสซึ่งมันก็มีชื่อในอดีตชาติอีกแล้วค่ะที่รักชื่อในอดีตชาติของมันชื่อว่าโพรแล้วก็ตามด้วยชื่อมันคือโพรแล้วก็คาร์บอกซีเพปทิเดสแล้วตัวที่มากระตุ้นให้มันเปลี่ยนจากโพรคาร์บอกซีเพปทิเดสเป็นคาร์บอกซีเพปทิเดสก็คือตัวเดิมค่ะก็คือทริปซินพอจะเริ่มเห็นลำดับการกระตุ้นหรือยังคือแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยตาม3ตัวเนี้ยหลั่งออกมา เอนไซม์ทริปซิโนเจนไคโมทริปซิโนเจนแล้วก็โพรคาร์บอกซีเพปทิเดสเนี่ยจะถูกหลั่งออกมาพร้อมกันหลังจากนั้นนะคะเจ้าสารที่ชื่อว่าเอนเทโรไคเนสก็จะไปเปลี่ยนทริปซิโนเจนเป็นทริปซินแล้วทริปซินเนี่ยก่อนจะไปปฏิบัติหน้าที่อะไรเนี่ยมันก็มาเปลี่ยนนะคะไคโมทริปซิโนเจนเป็นไคโมทริปซินและเปลี่ยนโพรคาร์บอกซีเพปทิเดสเป็นคาร์บอกซีเพปทิเดสจากนั้นมันก็ค่อยไปทำหน้าที่ในการย่อยโปรตีนหรือว่าโพลีเพปไทด์นอกเหนือจากนี้เนี่ยนะคะนักเรียนจะเห็นว่าคือครูบอกว่าเวลาย่อยโปรตีนเนี่ยถ้าไม่กลายเป็นกรดอะมิโนมันก็ดูดซึมไม่ได้ใช่ไหมคือถ้าเป็นตัวอื่นดูดซึมไม่ได้ซึ่งในที่นี้มันมีตัวอื่นอยู่2ตัวก็คือไตรเพปไทด์กับไดเพปไทด์ไดเพปไทด์กับไตรเพปไทด์เนี่ยต้องถูกย่อยต่อไปเพื่อให้กลายเป็นกรดอะมิโนซึ่งจะถูกย่อยโดยเอนไซม์ดังนี้นะคะเริ่มที่ไดเพปไทด์ไดเพปไทด์จะถูกย่อยเป็นกรดอะมิโนโดยเอนไซม์ที่ชื่อว่าไดเพปทิเดสแล้วก็ ไตรเพปทิเดสเนี่ยก็จะถูกย่อยเป็นกรดอะมิโนนะคะด้วยเอนไซม์ที่ชื่อว่าไตรเพปทิ DASE แล้วก็อีกนิดนึงค่ะตรงนี้นะคะเส้นอาจจะเริ่มโยงวุ่นวายกลับมาดูตรงนี้นิดนึงนะคะโพลีเพปไทด์เนี่ยพอมันถูกย่อยจนกระทั่งเป็นกรดอะมิโนเนี่ยนะคะมันยังมีเอนไซม์อีกตัวหนึ่งที่สามารถทำได้แบบนี้นะคะก็คือเอนไซม์ที่ชื่อว่าครูจะเขียนด้วยสีแดงอีกครั้งนะคะเอนไซม์ตัวนั้นชื่อว่าอะมิโนเพปทิเดสคราวนี้ถ้ามันไม่มีวงเล็บสีเขียวแสดงว่ามันเป็นเอนไซม์ที่หลั่งออกมาและพร้อมทำงานได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอะมิโนเพปทิเดสไดเพปทิเดสไตรเพปทิเดสแต่ถ้าเป็นอันไหนที่มีวงเล็บสีเขียวคือเป็นเอนไซม์ที่ต้องกดสวิตช์เปิดทำงานคราวนี้ครูจะไฮไลท์นะคะไฮไลท์ด้วยสีเหลืองสำหรับเอนไซม์ที่หลั่งจากตับอ่อนนะคะเอนไซม์ที่หลั่งจากตับอ่อนก็คือทริปซินนะคะไคโมทริปซินและคาร์บอกซีเพปทิเดสอันนี้ก็คือหลั่งจากตับอ่อนตับอ่อนก็คือ pancreas นะคะ C R A S C R E A S นะคะตับอ่อนนั่นเองอ่ะครูจะเปลี่ยนสีปากกาไฮไลท์เพื่อบอกว่าเอนไซม์เหล่านั้นมันหลั่งจากลำไส้เล็กนะคะซึ่งจะมีทั้งหมด3ตัวก็คืออะมิโนเพปทิเดสนะคะไดเพปทิเดสและไตรเพปทิเดสค่ะตัวนี้นะคะที่ไฮไลท์ด้วยสีชมพูคือหลั่งจากลำไส้เล็กนะคะโอเคไหม